สวัสดีจ้า ลงมาซองเมืองเขาอีกแล้วพี่น้อง แม่ชบาพารวยพาเพื่อนมาซองเมืองเขา เขาพ่อเกี้ยวแล้ว หมากแห้งมาแล้วจ้า ฟังเสียงธรรมชาติ เสียงนกเสียงเขียดพี่น้อง เขาแก่มาแล้ว แปลงนี่ ได้เอาเขาปลูกไปเพิ่นแล้วจ้ะ เขาปลูกไปเพิ่นเพาะให้แล้ว สมมติว่าเกี่ยวได้ประมาณจักสัปดาห์หนึ่งสิก็เฮาก็สิ เอารถมายำ มายำแล้วก็สิว่านอ่าสิให้เพิ่นดำจ้ะเอารถมาดำแม่ชบาสิมาอัปเดตให้เพื่อนๆเบิ่งรถดำ <laughs> รถดำหน้า สิเป็นจังใด ห่วงเขาก็ถือว่า ใช้ได้ พี่น้อง ว้าห่วงกันธรรมดาอยู่จ้าก็บ่ได้ถือว่าหนาแห้งแต่ว่าก็เป็นที่พอใจค่ะพี่น้อง เป็นที่พึงพอใจ รวงข้าวรวงข้าว สีทองปลายเขาเพิ่นบ่ทันได้ เหลืองปานใดเด้จ้าแต่ว่าหมากเพิ่นนะ หมากเพิ่นแก่มาแล้วพี่น้องพุ่นนะพุ่นนะ หมากเพิ่นรู้สึกว่าแห้งแล้วจ้ะ แห้งแล้ว มาชมรวงข้าวสีทองพี่น้อง มาคำจักหน่อย มาคำจักหน่อย มาชมร่วงเขา สิคำเมือดกะจักหน่อย เขาจับหางอยู่เด้เนาะ แต่ว่าก็ถือว่าสวยงามอยู่พี่น้อง สมมติว่าเฮากำใส่กันจังซี่เนาะ อืม เป็นเม็ดเลี้ยวเงางามอยู่จ้ะพี่น้อง เม็ดเขาจะเลี้ยวเงางามอยู่ เหมือนข้าว ข้าวมะลิ มะลิดอค่ะพี่น้องค่ะ ก็จะครบ ครบ เก้าสิบวัน เก้าสิบวันมื้ออื่นนี่จ้ะอืม แต่เขาสิพ่อเกี่ยวแล้วนะ ถือว่าล่วงหนึ่งกะเต็มเม็ดเต็มหน่วยอยู่เจ้ะพี่น้องบ่ค่อยมีเม็ดลีบ เต็มหมดสุเม็ดเลย ขนาดแม่ชบาว่านปุ๋ยบ่ทันปานใดเด้จ้ะเนี่ย งามค่ะงามเขางาม ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่รับชมเนาะ ขอจบคลิปก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ